สวัสดีครับ ผมฟุกจากช่อง BlackBird นะครับ วันนี้เราจะมาทำการเคลียร์ CHALLENGE 1 กันนะครับ เป็นด่านของดาบพิฆาตอสูรของตอน The Movie นะครับ ที่อัปเดตใหม่ใน patch นี้ ก็คือถ้าเกิดเราผ่าน CHALLENGE 1 นะครับ เราก็จะได้ตัวของ FIRE RAGE ORB นะครับ เป็นตัว orb ที่จะช่วยให้เรานั้นสามารถเพิ่มประสิทธิภาพของ unit ตัวหนึ่งได้ ก็คือเราสามารถใส่ตามช่องได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราใส่ FIRE RAGE ORB นี่นะครับ พลังโจมตีของ unit ตั้งต้นนะครับ แค่ตั้งต้นจะเพิ่มขึ้น 1 เท่า ก็ขึ้นจาก 90 ก็จะเพิ่มเป็น 180
แต่ว่า
ทำยังไงผมก็ไม่สามารถที่จะผ่าน CHALLENGE 1 ได้ด้วยตัวคนเดียว หรือให้คนในเซิร์ฟช่วยนะครับ จนผมต้องไปขอร้องพี่ซีนะครับ D5OXY จากช่องของ Zeroz Kingner นะครับ ให้เขามาช่วยแบกผมในการที่จะเคลียร์ CHALLENGE 1 เพื่อที่ผมจะได้ FIRE RAGE ORB นะครับ ในการใช้ผ่านด่านอื่นๆ ในอนาคต เพราะ FIRE RAGE ORB นี้เป็นของที่จำเป็นมากนะครับ ในการใช้ผ่านด่านต่างๆ ในอนาคต ตอนนี้ทุกท่านก็ไปรับชมการเคลียร์ CHALLENGE 1 ของผมกับพี่ซี D5OXY ได้เลยครับ ในส่วนของตัวละครที่เราต้องใช้กันนะครับสำหรับผมนะครับ ตัวละครที่ผมต้องใช้ก็คือจะมีหนวดดำบูม่าแล้วก็เมทัลไนท์นะครับ แล้วก็เอามีนีโอนะครับ เพื่อใช้ในการหยุดเวลา แต่ถ้าเกิดใครมีตัวอื่น อย่างเช่นโจทาโร่แล้วก็พวกอาจารย์โกโจอย่างเงี้ยครับ สามารถใช้แทนได้นะครับสำหรับอีก player หนึ่งนะครับ ก็คือพี่ซีนะครับ ก็จะใช้เป็นบูม่านะครับ แล้วก็เป็นเรนโกคุนะครับ6ดาว แล้วก็มีเอลวินนะครับ เพื่อใช้ในการ buff นะครับ แค่นี้นะครับ ที่ใช้ในการผ่าน CHALLENGE 1ของพวกเรานะครับ เริ่มแรกนะครับ ผมก็จะทำการวางบูม่าอย่างเดียวเลยครับ จนถึงประมาณ wave ประมาณ เราก็จะวางบูม่ากันไปจนมีครบ 8 ตัวนะครับ จนรอไปจนประมาณ wave 12 นะครับ พอ wave 12 นะครับ เราก็จะได้ตังค์ประมาณ 40,000 กว่าๆแต่ยังไม่ถึง 45,000 พอจะวางเมทัลไนท์หรือซูซาคุของเรานะครับ พอเราได้เสร็จเราก็ต้องรีบมาวางนะครับ แต่ว่าเราต้องฆ่าบอสมือก่อนนะครับ เพราะถ้าเกิดเราไม่ฆ่าบอสมือนะครับ ตัวอื่นพวกเออร์วินหรือซูซาคุอย่างเงี้ยเมทัลไนท์เราจะไม่สามารถใช้กดใช้ skill ก็ได้ครับ เพราะว่ามันโดนสถานะหลับอยู่ครับสำหรับด่านนี้ก็จะใช้เป็นเรงโงคุนะครับ6ดาวในการกำจัดบอส ก็คือจะพี่ซีจะเป็นคนวางเรงโงคุทั้งหมดใน map นี้ หลังจากนั้นนะครับ ผมก็ต้องใช้เมทัลไนท์ในการกำจัดศัตรูทั้งหมดที่เข้ามาโดยเป็น damage หลักนะครับเมทัลไนท์โดยมีพี่ซีใช้เออร์วิน buff แล้วก็มีเรงโงคุในการตีบางส่วนนะครับ แต่ damage หลักจริงๆจะเป็นของเมทัลไนท์ของผม แล้วก็ผมก็ต้องเป็นคนทำหน้าที่ตีพวกบอสมือที่จะออกมาใน wave 15 นะครับ ให้พี่ซีเพื่อที่ซีจะได้กด buff เออร์วินแล้วผมจะสามารถวางหนวดดำกับพวกนีโอเพื่อใช้ในการหยุดเวลากับ slow ได้ครับ ขายรอเลยนะ อ่ะ ตังพอแล้วตอนเนี้ยอ่ะ ทัมมิ่ง
ตายละ
เนี่ยโหเป๊ะเป๊ะอันนี้เป๊ะแล้ว วางบูมาเลยป่ะ
ได้ยังนี่มันต้องเอาเงินไปอัพหนึ่งขั้นกันเลย
โอเคอัพก่อนนะ
มาแล้วในที่สุด อะไรนะโอเค สวยสวยโอ้โหเบื่อแก้ไขด่วนตรงโซมเนี่ย ตายทุกคนทุกคนทุกคน
ใกล้หมดเวรแล้วบอกนะ
โอเคตัวสุดท้ายของเวฟนะ โอเค วิ่งเร็วจังวิ่งเร็วจัง ทุกคนอีกแล้ว
10,000 บาทก็มาครับ
โอเค ตอนนี้รออย่างเดียวละเออ ทุกคนมาอีกแล้ว เอาละ เหลือกองเดียวแล้วพี่เลย
ไอ้ตรงนั้นมึงปล่อยไว้มาบูมา
อันนี้มีหมื่นนึงยังไม่ต้องอัพใช่ไหมอัพมาก่อนนะหรืออะไร โอเค
ไม่ได้เลย
รอบนั้นพอครบแล้วมึงก็มานี่นะ
อ่ะอัพเสร็จแล้ว
มานี่มาวาง หนวดดำเอ้ยยังหนวดดำนี่ว่ะ เดี๋ยวค่อย
อ่านี่ฆ่าเลยป่ะหรือไง
ฆ่าเลย
แล้ว auto เลยนะ
auto เลย auto เลย ปุ้งไฟดับมาในแจม
<laughs> ใจเย็น ตานี้อุตส่าห์มาดีๆ
ไป
ดูสคุก่อนเนี่ยดูสคุ
ใช่ไปฆ่านู่นไปฆ่านู่นก่อนไปฆ่านู่น ตอนนี้กูบัฟอะไรทำอะไรไม่ได้ละ
เออเออเออ
ไอ้มือ
มันมีกี่ตัวเนี่ยเว็บเนี่ย อ่ะตายแล้ว
จำไว้นะมึงฆ่ามือเว็บที่15เสร็จปุ๊บมึงรีบวางหนวดดำเลย
โอเค
หนวดดำตรงไหนกูบอกมาแล้วนะข้างหน้า ตรงนั้นนะ3จุด แล้วก็มาวางอยู่เวลาเงินที่เหลือ ตอนนี้กูต้องปล่อยไว้ก่อนบัฟไม่ได้แล้ว
อ่า บาบูมา บูมากูมีกี่หลังวะพี่ซี
ไม่รู้7-8หลัง
โอเคแปลแล้วโอเค
8 8มือ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
แล้วก็รอข้ามมืออีกเว็บนึง พอเว็บ15เสร็จปุ๊บมึงขายแล้วอัพ2ขั้นนะ
เอาเป็นขั้นสอง
ขาย อัพไอ้นั่นนะให้ได้2ขั้น
อ่าฮะ อ่ะเวฟ15แล้ว สี่
มือ
สี่ สี่ สี่
แล้วก็หนวดดำนะ
สี่ สี่
เต มือ
เฮ้ย
อีก8ครั้ง
เอาเรื่องจำ mechanic ได้เลยไปกี่ครั้งเนี่ย
3ครั้ง3ครั้ง2ครั้ง อีก2ครั้งอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะฮะ
นี่ มาวางทำนะ
เออเออเออ
ปรับลาด
อ่ะฮะลาละ
ก็วางตรงนี้ ปรับลาดแล้วข้างหน้าตรงนี้
ไอ้เหี้ยมัน ซูมซูม
ขายเลยขายพวกนั้นเลย
อ่าฮะแล้วก็ข้างหน้า
ใช่ข้างหน้า
สามตัวนะ
อ่าฮะ
ลาดหมดขายบูมาแล้วนะ
ขายครับมาแล้วก็มา
อ่ะ อ่ะอัพแล้ว
ไปฟัน ยื้อไว้ฟันไว้น่าจะไหวอยู่ตอนนี้
แล้วตอนนี้มี48,000ตังค์ วาง
จิม8รอให้ได้เหลือ20,000อัพอีกรอบได้ปะ
อัพอีกรอบเหรอ
อัพหมดอีกรอบ
ได้ได้อ่ะอัพ
แล้วก็เหลือไว้
อันนี้มี 29,000
29,000รอวางพวกไอ้นี่พวกหยุดเวลา เอาไว้แบบหยุดเวลาถ้าไม่ไหวหยุดเวลา นี่กูทำอะไรไม่ได้
เออเอา slow เพิ่มไหมหรือไงวะ
แล้วแต่
ไอ้พวกตรงนี้มันหลุดมาก็ได้กันยังไงเนี่ย
เนี่ยวางหยุดเวลาดิวางหยุดเวลาตรงนี้ เพราะไงมึงฟันไม่ทันหรอก หยุดเวลากดหยุดไปเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยหยุดไม่ทัน ทันอยู่
วับได้ละ สบายเพื่อนจบชนะแล้ว
ใช่เหรอ
ชนะแล้วกูบัฟได้ก็คือจบ
โอ้เออ เออ เออ
แรงแล้วแรงแล้วพี่ตีบัฟมาเพื่อ ตายซะ
เผื่อวางอยู่เวลาเผื่อ
โอ้ยตัวนี้โคตรเยอะเลย
เวลาเพื่อนฟันไป40,000ฟันไป40,000ฟันง่ายจัดเลยตอนนี้
ตายตาย ออกมาตอนนี้ ลุยอย่างเดียวแล้วเนี่ยเอื้อ ในที่สุดสินะ
ใช่มันจะจบแล้วกูแบกเองนะเพื่อน
ลูกพันล้านที่ผ่านกันมานาน
ลุยลุย
นี่ฟาดฟาดฟาด เฮ้ย
เฮ้ยบังดูดิ
เฮ้ยแพ้แล้ว จบแล้วเฮ้ย
มึงก็ทำแบบนี้
ตี เออไล่เก็บทีละตัวแล้ว มาตอนนี้ น่าจะมีแบบหุ่นยิงได้นะเฮียไม่ต้องกดฟันแล้วเล็งเป้ายิงอย่างเดียวเนี่ยกดค้างยิงบีมเลยเนี่ย
เฮียเกินไปเฮีย
บีมไงหุ่นยนต์ก็ต้องยิงบีมสิเพื่อน
เฮียเกิน
โอ้ย เฮ้ยเหนื่อย
เหนื่อยดิ
เหนื่อยฟันนี่แหละ
อ่ะ เต็มที่แล้วเพื่อนอ่ะ โคนมีตัวโคนด้วยหรอบอสมึงฆ่าไปแล้วใช่ไหมไอ้ตอนนั้น
บอสอะไรวะ
จะมีบอสอยู่ตัว
บอสก็เดินมานั่นไงอ๋อยังไม่ฆ่าเลยเพื่อนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะ กูฆ่าลูกน้องก่อนหรือให้ไปฆ่าบอสก่อนนะ
แล้วแต่ฆ่าบอสก็คือจบเลยไม่ต้องมาฆ่าลูกน้อง
อ๋อแล้วมันจะเดินชนไหมเนี่ย
ใช่ไง
ถ้างั้นเอา make sure ดีกว่าขอโคนก่อนแล้วกันไอ้โคนเนี่ย ไอ้โคนไอ้โคน
แต่กูบอกแล้วว่ากูแรงมากเพื่อน กู11,000เผา16,000อ่ะ
ปล่อยไปก็ไม่ตาย
ใช่ปล่อยไปปล่อยมาก็ไม่น่าตาย ไปฆ่าบอสไอ้นี่ก่อนดิบอสรองท้ายก่อนดิ ไม่งั้นในนี่เกินนี่บอสรองท้ายเนี่ยบอสไอ้เยโรซันที่อะไรเนี่ย
พืช
มันตายแล้วก็มาฆ่าตัวนั่นน่ะ
ได้ได้บอสตัวนี้เป็นบัฟด้วย
ไม่บัฟบอกแต่ว่าฆ่าไว้ก่อนก็ได้
อ่า
ฉันคนเดียวเพราะไงกูก็น่าจะไหวอยู่
อ่าเสร็จแล้ว
เออแล้วก็มาฆ่าตัวหน้าสุด เฮ้ยเหี้ยกูหลุดว่ะเออ
โชคดีเราเจอกัน <laughs> มันระหว่างต่อ
โนบอกไว้สัตว์พอแล้ว
เฮ้ยแพ้แพ้ชนะอยู่ตรงหน้าแล้วว่ะ
เอ้ยสู้ๆแจมหยุดเวลาสู้มัน
หยุดทำไมฟันก็ชนะแล้วเนี่ย ยุคนี้มันไม่ใช่ยุคหยุดเวลามันยุคของหุ่นเซเบอร์หุ่นยนต์เนี่ยกันดั้ม
กูรู้กี่ฟุตคุกู
เอื้อฟันฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ฟันอีก
เงินมึงพอมาอัพต่อได้ไหมนะ
มันอัพกี่บาทวะเนี่ยมี31,000อ่ะ
ลองดูดิ40,000ปะ
21,000
อัพได้ปะ
อัพได้อัพเลยปะ
อัพไปเลยอัพไปเลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว
อ่ะอัพแล้ว เออแรงขึ้นอีก
รอกู รอกูบัฟ
เออ
เอ้ย56,000ฟานมัน
สองทีแสนเนี่ยสองทีแสน เอ้ยเหลือสองตัวสุดท้ายแล้วพี่เต้เฮ้ยเหลือตัวเดียวแล้ว
นะครับบ๊อบเลยมา
easy
กูไม่ต้องบัฟแล้วเนาะปล่อยเลย
เฮ้ยบัฟดิ <laughs> ไม่บัฟเอาอะไรไปสู้อ่ะ เอ้ยทั้งวันทั้งวัน เรื่องมาเท่าไหร่เนี่ยหลักล้านอ่ะเนี่ย
ใช่6 ล้าน60 ล้าน6 ล้านหกเท่าไหร่มั้ย บอสที่เลือดเยอะที่สุดในเกมอ่ะ
ตัวเนี้ยนะ
เอออาคาสะ
อาคาสะ
ไอ้เหี้ย ดูแล้วหงุดหงิดไอ้เหี้ยขายตรงเยอะเกิน เว้ยเป็นดีอย่างงู้นดีอย่างงู้นดีอย่างนี้ มิ่งมี
อ่า
เวลาฝึกเยอะนะมาเป็นศูนย์เนี่ยใช้ปานก็เนี่ยนู่นนี่นั่นไอ้เหี้ย ไม่บัฟแล้วขี้เกียจบัฟแล้วเพื่อนเอาเลย
เฮ้ยปั๊บดิจบไป <laughs> จบไปจะตายแล้ว เออ ในที่สุดผ่านแล้ว
มึงเก่งมากเลย
ไม่เทิร์นไหนกู เนอะ
เออ
สำหรับวันนี้ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการผ่าน CHALLENGE 1 ของผมกับคุณซีนะครับ วิดีโอนี้อาจจะมีคำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามช่องของผมนะครับ BlackBird ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ช่องของผม เพื่อที่จะรับชมคลิปใหม่ๆของช่องของผมต่อไปในอนาคตนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ